สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กลต
กลต.
ขอเล่า
ขอเล่าง่ายๆ
ง่ายๆความโปร่งใสของกิจการเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์นะ แต่ว่ามีความสำคัญกับตัวผู้ลงทุนแล้วก็ตลาดทุนอย่างมากเลยแหละ
ที่ผ่านมาค่ะภาควิชาการและหน่วยงานกำกับดูแลของไทยซึ่งรวมถึงก.ล.ต.ของเราก็พยายามผลักดันการกำกับดูแลกิจการที่ดีทั้งการสร้างความตระหนักและนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะพี่แนน
สำหรับก.ล.ต.ได้ใช้หลักการ Corporate Governance หรือว่า CG ของ OECD หรือองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาเป็นกรอบนโยบายสำคัญ ในการจะไปพิจารณาการออกประกาศ แล้วก็กำหนดหลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดีของบริษัทจดทะเบียน
นอกจากการกำกับดูแลกิจการที่ดีแล้ว CG ยังมีส่วนช่วยเศรษฐกิจอย่างข้อแรกก็คือการเข้าถึงแหล่งทุนเพราะนโยบาย CG ที่ดีจะช่วยให้ตัวบริษัทนั้นมีความน่าเชื่อถือจึงสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นและลดต้นทุนทางการเงิน
ข้อ 2 ก็คือดูแลผู้ลงทุนลดความเสี่ยงทุจริต ก็คือจะทำให้เงินทุนของผู้ลงทุนเนี่ยเสี่ยงน้อยลง และข้อที่ 3 ก็คือส่งเสริมความยั่งยืนของธุรกิจ จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถจะปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น
ก.ล.ต.เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากค่ะพี่แนนซึ่งเมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะก.ล.ต.ก็ได้เข้าร่วม OECD Corporate Governance Committee และงานครบรอบ 25 ปี G20 OECD Principle of Corporate Governance ที่ฝรั่งเศส
ในการประชุมมีการพูดถึงหลายประเด็นอย่างเช่น ร่างแนวทางการกำกับดูแลกิจการที่ดี และการปรับใช้หลักการกับผู้ออกตราสารหนี้ รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดทำ OECD Corporate Governance Factbook 2025 ด้วย
ส่วนในปีนี้ค่ะก.ล.ต. ของเราก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดประชุม OECD Roundtable ที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ แล้วพบข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในก.ล.
กลตขอเล่า
ต. ขอเล่า ง่ายๆ